สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆพี่ช่างนะครับ สำหรับตัวนี้เดี๋ยวผม detail ให้ฟังนะสำหรับตัว Bullfloat หรือว่าเกรียงขัดผิวหน้าคอนกรีตนะครับตัวรุ่นใหญ่รุ่นยักษ์ของเราก็คือไซส์ของเขาก็จะยาวถึงสองเมตรสี่สิบจากปลายฝั่งนี้ไปถึงปลายฝั่งนู้นสองเมตรสี่สิบนะครับหน้ากว้างคือยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ชุดหัวข้อหมุนจะเป็นชุดหัวข้อหมุนพิเศษนะครับก็คือจะเป็นรุ่นเกรดสีพรีเมียมนะครับตัวสีน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้ซึ่งลื่น ลื่นมากๆครับแล้วก็ทนการกัดกร่อนสึกหรอ กว่ารุ่นปกติธรรมดาทั่วไปเพราะมันต้องแบกรับน้ำหนักใบปาดยาวนะครับแล้วก็ใหญ่ ยาวถึงสองเมตรสี่สิบนะครับทีนี้ถ้ามันยาวตั้งแต่เกินเมตรยี่สิบขึ้นไปนะครับถ้าแผ่นปาดตรงนี้ยาวเกินเมตรยี่สิบขึ้นไปนะครับปกติแล้วจะต้องมีแขนค้ำซ้ายขวาตรงนี้นะครับกันไม่ให้คอแบบคือถ้ามันยาวมากนะครับมันจะงอกแงกงอกแงกงอกแงกนะครับใบใบของเขาดังนั้นมันต้องมีแขนค้ำซ้ายขวาถ้าเกิน เมตรยี่สิบขึ้นไปนะครับคราวนี้ ตัวใบนี้นะครับเป็นใบอลูมิเนียมความพิเศษของเขาเลยเนี่ยท้องของเขานะครับมันจะราบเรียบนะครับไม่มีหมุดยึดใต้แผ่นเลยนะครับยาวไปตลอดเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เวลาเรา เราเอ่อเวลาเราจะบิด ถ้าบางคนเนี่ยแทบจะไม่ต้องเลยเอ่อไม่ต้องบิดเลยก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเตยของเขาตรงนี้ครับอ่า เดี๋ยวนะฮะ มันไม่โฟกัสเตยเตยของเขาตรงนี้มันหนาถึงประมาณเกือบสองเซนนะครับประมาณเกือบสองเซนเลยนะครับสามารถที่จะดันโดยที่ไม่ต้องแบบ เอ่อโดยที่ไม่ต้องกระดกหมุนเลยก็ได้นะครับบางบางบางรูปแบบของงานนะครับแต่ว่าอันนี้ด้วยเขาใส่ความพิเศษของมาก็คือว่ามันจะมีตัวหัวข้อหมุนให้ด้วยนะครับดังนั้น ก็เวลาหมุนดังนั้นไม่ต้องเผยอหน้าใบหรือท้ายใบมากจนเกินไปนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้น้องเขาทดสอบลองหมุนให้นะครับอ่ะลองหมุนด้ามครับ หมุนด้ามเลยเชิดหน้าครับ อ่าไหนเห็นยังเห็นยังอ่าเห็นไหมฮะ ระหว่างพื้นบนหัวโต๊ะอ่าบนหัวเก้าอี้นะฮะอ้าวอันนี้เชิดอ่าหมุนอีกทางหนึ่งครับ ปื๊ด อ่าเห็นไหมท้ายท้ายก็ขึ้นองศานี้ยังเท่าเดิมนะครับ เราหมุนเปิดหน้าปั๊บมาแล้วก็ดันไปนะครับพอจะดึงกลับเราก็หมุนด้ามให้ท้ายใบตรงนี้นะครับมันเผยอขึ้นมันเอียงขึ้นแล้วก็ดึงกลับได้นะครับ ประมาณนี้นะครับใช้งานแล้วก็เดินเป็นเส้นทะแยงซิกแซกนะครับ เดินเป็นเส้นทะแยงซิกแซกคือหมุนหมุนด้ามปั๊บอ่ะใบเปิด ใบเปิดปั๊บเราดันไปข้างหน้านะครับแล้วก็หมุนด้ามจะดึงกลับก็หมุนด้ามให้ใบท้ายใบมันเผยอขึ้นอย่างนี้แล้วก็ดึงกลับนะครับไม่ต้องไปยกหัวบ่อยนะครับเดินปุ๊บดันไปเปิดหน้าดึงกลับเผยอปั๊บตวัดโยกด้ามเอียงมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็ดึงกลับ แล้วก็พอใบพลิกปุ๊บ ตวัดด้ามเอียงมาทางนี้ถ้าสมมติเราไปทางขวาก็โยกโยกเอานะครับประมาณนี้ ก็คือเดินเป็นเส้นทะแยงซิกแซกไม่ต้องไปดันไปดึงกลับอ่าเสร็จหนึ่งหน้าสองเมตรสี่สิบ ยกหัวด้ามไปอีกฝั่งนึงเป็นทีละ part หน้า part หน้าอย่างนี้ช้าครับเดินเป็นเส้นทะแยงซิกแซกนะครับ อันนี้ผม detail ไม่ได้ detail บนหน้างานคอนกรีตใครที่ไม่เคยใช้ก็จะเกิดความสงสัยเฮ้ยมันทำงานได้จริงเหรอมันใช้งานได้จริงเหรอก็จริงก็อยากจะให้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมคือมันใช้งานได้จริงไม่ได้ทดสอบกับเนื้อคอนกรีตได้จริงแต่คนที่เขาเคยใช้คือ มันตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอเราครั้งแรกนะครับไม่เคยรู้เครื่องมือพวกนี้มาก่อนเลยก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอันนี้มันใช้งานได้ดีแล้วก็ใช้งานได้เจ๋งมากๆนะครับ อย่างตัวเรามีหลายรุ่นนะยังไงก็สนใจทักทายกันมากันได้นะครับส่วนรุ่นนี้จะเป็นรุ่นอลูมิเนียมยาวสองเมตรสี่สิบเป็นรุ่นพี่ยักษ์ใหญ่ของเรานะครับของค่าย เอ็น บี นะครับก็ยังไงก็สนใจทักทายมาได้นะครับที่บ้าน เอ็น บี เครื่องมือช่างครับสวัสดีครับ